สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเซลล์มะนาวนะคะ เป็นเซลล์นะคะ ประจำเต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะ สาขาสุขุมวิท107นะคะ อยู่ปากซอยแบริ่ง 28 นะคะ วันนี้นะคะเซลล์นาวนะคะ พาลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามเพจเราอยู่ หรือใครบางคนที่ยังไม่ได้ติดตามกดติดตามไว้นะคะ เซลล์นาวมารีวิวลูกค้าให้ลูกค้าดูเนี่ยคันต่อคันเลยนะคะ แต่ ก่อนไปรีวิวรถก่อนพาไปดูรถ Mazda 2 คันนี้เชื่อว่ามีคนหา Mazda 2 เยอะนะคะ แต่ก่อนพาไปดู Mazda 2 เดี๋ยวเซลล์นาวแจ้งโปรโมชั่นก่อนนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นของเต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะ จะเป็นโปรใช้เงินออกรถแค่ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ วันรับรถเฮียแถมเงินทำทุนให้อีก 5,000 บาท โอ้โห คือแจกหนักมากเยอะมากนะคะ แล้วใครที่ดูคันนี้อยู่นะคะเฮียมีโปรก็คือช่วยดาวให้ 5% หรือจะเอาขับฟรี 60 วันก็ได้ ไม่ต้องกลัวเลยว่า เดือนหน้าจะได้เงินเดือนน้อยไหมนะคะ จะโดนลดเงินเดือนหรือเปล่า จะมีกำลังในการผ่อนไหม เพราะว่าเราขยายระยะเวลาผ่อนเนี่ยอีก 60 วันเลยนะ ถึงจะได้เริ่มผ่อนนะคะอ่ะพาไปดูกันเลยนะคะ คันนี้จะเป็นรถ Mazda 2 นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 นะคะ เป็นตัว Sport Spirit นะ คันนี้นะคะเครื่อง 1.5 Sport Spirit คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ Mazda 2 ตัวรองท็อปคันนี้นะคะ สเกิร์ตแท้นะคะ สเกิร์ตรอบคันแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์คือน่าจะเป็นหน้ายิ้มนะ น่ารัก Mazda 2 ตัวนี้น่ารักมากนะคะ เหมาะมากจะหญิงจะชายขับนะคะ รถคือดูทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวอยู่แล้วนะคะคันนี้สวยมาก ได้ล้อแม็กลายใหม่ ล้อแม็กคือลายใหม่คือลายนี้นะของ Mazda รุ่นนี้นะคะ สวยมากนะคะล้อแม็กขอบ 16 นะคะ นี่เลย พามาดูนะคะ นี่จะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ใส่กันสาดมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยเลย ใส่กันสาดมาให้แล้วนะคะ เปิดเข้ามาภายในนะคะ นี่ สวยมากนะคะพาไปดูรอบคันกันเลยนะคะ จะเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตู ฝาท้ายกดเปิดแบบนี้ได้เลยนะฝาท้ายสามารถกดเปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่เลย กว้างขวางมากนะคะ ดูเลยจะเก็บของสัมภาระนั่นนู่นนี่นะคะ เก็บได้เลยนะคะ เก็บได้เลยนะคะ นี่เปิดใช้งานได้ง่ายมากเลย นะคะ นี่ มองทะลุเข้าไปนะคะ จะเป็นตัว 5 ประตูนะคะ นี่นะ เป็น Mazda 2 นะคะ Sport Spirit นะคะ เครื่อง 1,500 5ประตู คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ เซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์เวลาถอยนะคะ นี่เลย สเกิร์ตรอบคันแต่งมาหล่อแล้วนะคะ ลูกค้าออกไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะสำหรับคันนี้นะคะ เซลนาวเอามาทำโปรโมชั่นนะคะ เข้ามาชมภายในกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้ชมภายในนิดนึงนะคะ สักครู่นะ สำหรับคันนี้นะคะ เซลนาวมาทำโปรโมชั่นนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ โปรโมชั่นของเรา นะคะโปรโมชั่นของเราใช้เงินออกรถ 1,000 บาท วันรับรถแถมเงินทำทุนให้อีกนะคะ 5,000 บาทคุ้มจริงๆนะคะ ตัวนี้นะได้พวงมาลัย multifunction แล้วนะคะพวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดอะไรได้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ เกียร์ก็ใช้งานง่ายนะคะ นี่เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คอนโซล ค่อนข้างเรียบร้อย เจ้าของเดิมดูแลรักษาอย่างดี ไม่ว่าจะคอนโซลนะคะ หัวเกียร์หรือพวงมาลัยนะคะ ภายในจะเป็นเบาะ กำมะหยี่สีดำนะคะ คุมโทนจะเป็นสีดำก็จะดูทรงสปอร์ตนะ ฝ้าหลังคาหรือว่าอะไรตรงนี้คือจะบอกว่าเรียบร้อยมาก เจ้าของเดิมใช้ดูแลดีนะคะ สำหรับคันนี้เซลล์นาวแจ้งราคาเลยนะคะ วันนี้ที่เอามาทำโปรโมชั่นให้แฟนเพจรถบ้านน้องปาย ลูกค้าทุกท่านเต็นท์รถบ้านน้องปายได้ดูนะคะ คันนี้ราคาเต็มนะคะ ขายอยู่ 289,000 บาทนะคะ แต่วันนี้ในไลฟ์นี้นะคะ ขายแค่เอาถูกๆไปเลยนะ 269,000 บาทค่ะ คุณได้คันนี้ไปขับ 269,000 บาท รถปี 2013 นะ ไม่ใช่ว่าแบบปีเก่ามากนะคะ คันนี้ราคาถูก ได้รถปี 2013 สีขาว ป้ายแดงคันนี้บอกก่อนนะ 660,000 บาทนะคะ แล้วถ้าซื้อสีขาวป้ายแดงต้องบวกเงินเพิ่มอีก 7,000 นะ แต่สำหรับคันนี้นะคะ ขายแค่ 269,000 บาท อย่ารีรอ อย่ารอช้า คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใช้ฟรีดาวน์ตกผ่อนงวดละประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาท ประมาณ 5,000 บาทนะคะ คุณเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย ผ่อนต่อเดือนผ่อนสบายมากนะคะ ผ่อนสบายมากแค่ 5,000 บาท สนใจฝากชื่อเบอร์โทร ID Line ไว้หรือติดต่อเซลล์มะนาวนะคะ โดยตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0657711999 นะคะ หรือแอดไลน์นะคะ ID Line จำง่าย k.now02 นะคะ แอดไลน์มาหานาวปรึกษาได้เลยทำอาชีพอะไรจะออกรถได้ไหม ยินดีให้คำปรึกษาทุกอาชีพนะคะสำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะ อย่ารอช้านะคะ เดี๋ยวรถไม่อยู่นะ ของดีมาไวไปไวนะคะสำหรับคันนี้วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคันหน้าเจอกันใหม่นาวมารีวิวให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ